ในรามเกียรติ์มี Vanara อยู่หลายสิบตัว แต่ถ้าให้วัดกันแบบหมัดต่อหมัด ตัวต่อตัว ใครคือ Vanara ที่โหดที่สุด คลิปนี้เราจะพาไปดู 5 อันดับลิงสุดโหด ที่ถ้าวัดกันแค่พลัง skill และความสามารถแบบไม่สนบทบาทในเรื่อง ใครจะอยู่อันดับไหน มาดูกัน อันดับที่ 5 องคต หน่วยเจาะแนวหน้าของกองทัพพระราม จุดเด่นของเขาคือความเร็ว ความแม่น และความกล้า เขาเคยเหาะฝ่าแนวศัตรูเพียงลำพัง บุกเข้าไปกลางเมืองลงกาเพื่อส่งสารถึงทศกัณฐ์แล้วกลับออกมาโดยไม่มีใครแตะต้องได้ ในสนามรบ องคตไม่ใช่ลิงที่พลังรุนแรงที่สุด แต่เขาเป็นตัวเปิด ตัวแหวกแนว ตัวทะลุทะลวงที่ช่วยให้ฝ่ายพระรามโจมตีแนวหลังได้ เขาหลบศรเวทของยักษ์ระดับแม่ทัพ เขาบินเร็วจนศัตรูตามไม่ทัน และเขาเอาตัวรอดจากวงล้อมยักษ์ได้หลายครั้ง ไม่มีเวท ไม่มีคาถา แต่ความเร็ว ความกล้า และสัญชาตญาณนักรบทำให้องคตคือ Vanara ที่ขาดไม่ได้ในสงคราม และนั่นคือเหตุผลที่เขาติดอันดับที่ 5 อันดับที่ 4 สุครีพ ไม่มีเวทไม่มีของวิเศษ แต่เขาสู้กับพี่ชายที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าตัวต่อตัวแล้วรอด ในสงครามเขาคือคนที่บุกแนวหน้าด้วยร่างกาย โดดเข้าตะลุมบอนกับกองทัพยักษ์โดยไม่ต้องร่ายเวท เคยใช้หมัดต่อยยักษ์จนกระเด็นตกหน้าผา และยืนนำแนวรบทั้งที่ถูกปิดล้อม ศัตรูที่เคยประมือกับเขาล้วนถอยเพราะรับแรงปะทะไม่ไหว แม้แต่กุมภกรรณยังไม่กล้าสู้ด้วยตรงๆ แต่สิ่งที่ทำให้เขาไม่ใช่แค่นักเลงหมัดหนักคือ เขาคุมทัพ Vanara ทั้งกองทัพ และรู้ว่าตอนไหนควรใช้หมัด ตอนไหนควรใช้สมอง พระรามเชื่อใจให้เขานำกองพันเข้าแนวหลัง หนุมานยังต้องรับคำสั่งจากเขา และถ้าไม่มีเขากองทัพ Vanara จะไม่มีวันรวมตัวได้ นี่แหละ สุครีพ ลิงอันดับ 4 ที่สู้จริง เจ็บจริง นำจริง อันดับที่ 3 นิลพัทลูกของพระกาฬ เมื่อใช้พลังเต็มที่จะมีสี่หน้าแปดมือ รูปลักษณ์เกือบเหมือนหนุมาน ต่างกันแค่กายสีดำ เป็นคู่ปรับหนุมาน เคยทะเลาะกันเมื่อครั้งจองถนน แต่ไม่มีใครแพ้ชนะ ในสนามรบจริง เขาอาสาเป็นทัพหน้าให้พระพรตแปลงร่างเป็นสะพานให้ทัพข้ามทะเล ฆ่ายักษ์กระบินตาย เคลื่อนไหวเงียบกว่าลม ลอบทำลายพิธีเวทของท้าวไวยตาล ก่อนจะสังหารได้สำเร็จ นิลพัทไม่มีพรอมตะเหมือนหนุมาน ไม่มีพลังฟื้นตัว แต่เขามีร่างแกร่งแบบลิงเทพ มีแรงที่ยกภูเขาเหาะข้ามทะเลได้ และนั่นคือเหตุผลที่เขายืนอยู่ในอันดับที่ 3 อันดับที่ 2 หนุมาน ลูกพระพายผู้ถือกำเนิดจากพระอิศวร วานรขาวอมตะที่ไม่มีวันตาย เขาเหาะได้ไกลไม่มีขีดจำกัด ล่องหนได้ แปลงกายได้ แยกร่างเป็นร้อย และขยายร่างให้ใหญ่เท่าภูเขา เขาเคยบุกเดี่ยวเข้าเมืองลงกา เผาทั้งเมืองด้วยไฟจากปลายหาง เคยยกภูเขาโอสถทั้งลูกเหาะกลับมารักษาชีวิตพระลักษณ์ เคยสู้กับไมยราบ ผู้มีมนต์สะกดทั้งกองทัพให้หลับได้ และสามารถบุกไปทำลายดวงใจไมยราบได้ถึงถ้ำ เขายังเคยสู้กับมัจฉานุ ลูกตัวเองที่มีพลังเวทจากนาคและเอาชนะได้แม้ไม่ใช้เวท เป็นทั้งมือซ้ายและมือขวาของพระราม เป็นทหารผู้ไม่มีวันเหนื่อย ไม่มีวันถอย และฆ่าไม่ตาย ถ้าไม่ใช่เพราะพรสุดโกงจากพระอิศวร หนุมานก็คืออันดับหนึ่งของรามเกียรติ์
อันดับที่ 1 พาลีพญาวานรลูกของพระอินทร์ได้รับพรสุดโกงจากพระอิศวรว่าถ้ารบกับใครอีกฝ่ายจะต้องเสียพลังให้กับพาลีครึ่งหนึ่ง เขาเคยจับศรของพระรามได้ด้วยมือเปล่า เคยยกเขาพระสุเมรุกับสุครีพเพื่อช่วยพยุงโลก ตอนสู้กับควายชื่อทรพีที่มีเทวดาเฝ้าทั้งตัว แต่พาลีบุกเข้าไปในถ้ำสุรการและสังหารมันได้ เขาแย่งนางมณโฑจากทศกัณฐ์และเคยจับทศกัณฐ์ให้องคตเล่นจนพอใจแล้วปล่อยไป จุดจบของพาลีไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เขายอมตายเพราะคำสัตย์ที่เคยสาบานไว้ พาลีไม่เคยแพ้ใครหน้าไหน และนี่คือลิงอันดับหนึ่งของรามเกียรติ์
แล้วคุณล่ะ คิดเห็นกันยังไงกันบ้าง หรือใครกันแน่ที่โหดกว่านี้ เอามาลองวัดกัน ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับผม